ไม่คาดหวังไม่เสียใจครับผมยังไม่ได้เข้าไปดูเลยนะเนี่ย
สวัสดีครับ
ไปดูกันครับ จะทำให้ทุกคนรู้ว่า
ไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
นี่ไอ้ไก่ ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่กับสี่วิหนึ่งสองสามสี่ไป
จากไป
เอ้ ยไอ้เหี้ยสี่โล เย้
เฮ้ย
ของแท้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย บอกแล้ว
เย้
ที่
คองเกอร์ น่าจะมากับ มากับหนึ่งตัวผ่านไป
ของเธอ ไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
เย้ไก่จ๋าไก่จ๋า
สองตัวปะครับหรือสาม
เรียโก้ฟอร์ลันลัน ฮ่าฮ่าวู้นานๆมาทีครับผม วู
ผู้บอลหน้าห้าร้อยห้าสิบห้า
้
จัดต่อครับ
เอ้ เย้คุ้มไหมไปดูเก้าร้อยครั้งที่สองนะครับเย
ต่อเลยครั้บมาเน่
สองแล้วครับ
จัดไปครับ
ต่อไปขั้นต้นครั้งที่สามครับ
ตัวเดียวก็คุ้มแล้วผมว่า ฟอรันโน
ครั้งที่สี่กับสี่วินะครับหนึ่งสองสามสี่ไป
จัดไปครับ
เย
มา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 
้เกียร์ครับ โอเคครับคุ้มแล้วแหละ คุ้มแล้วคุ้มแล้วพอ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 
มา
เปลี่ยนสี อ้า เปลี่ยน
รอดู
พอแล้วครับพอแล้ว
ต่อไปมาเน่พี่
ต่อไปหมดแล้วครับ
สูตรสิบสอง แปดสิบแปด
ตอนนี้ เจ๊โอ้โห ตัวเดียวครับ
เฮอร์เนสดีนะศูนย์ศูนย์ทองไม่ออก
โอ้ยจบสกอร์มันให้ได้เยอะจังวะอะไรวะเนี่ยเป็นโกด้วยเหรอวะ speed เฮ้ย speed ไม่ธรรมดาเนี่ยโอ้โห speed ต้นร้อยสองอ่ะ ไปอัพฟอร์รันนะครับ จะ transfer ไปดีไหม ไป โอ้โหแทบไม่ต้อง แทบไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับ ฟอร์รัน ครบครบครบจัดไปห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน จี พี นั้นก็ auto ไปก่อนนะครับนำทาง
ไม่เข็ด
สวยจัดสวยจัด อังกฤษเอริกกันโตน่าของแมนยู เอริกกันโตน่าของแมนยูเอาครับ
เอา
แคนโตน่าอยู่ไหนวะ โอ้โหยังไม่ใส่ยังไม่เม็ดสองครับน่าจะร้อยห้า แคน โอ้ยเหี้ยน่าจะร้อยหกว่ะ เนี่ยยังไม่รวมบูทเม็ดสองอ่ะน่าจะร้อยหกเนี่ย เชี่ยร้อยหก ร้อยหกการันตีแน่นอนครับเย็นวัยรุ่น ไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะดีโก้ฟอรันมาลองดูดิ เอามาลองดูดิฟอรันเนี่ย โอ้โหแม่ง ไปโอเว่นเอาไปก่อนร้อยสามครับ